สวัสดีครับ
ขายถูก
ก็
ขายถูก ขายถูก
ช่อง YouTube ผมก็มีคนติดตาม
นะ จริงๆแล้วบ้านหลังนี้นะครับ อาจจะมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นเขาเติมห้องน้ำเข้าไป
สี่สิบคนแล้วก็ดีใจครับก็
นะฮะเป็นออเดอร์เข้ามานะฮะจริงๆแล้ว
ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีกำลังใจถ่าย
บ้านหลังนี้นะครับ ถ้าลูกค้าไม่เอาห้องน้ำก็ได้
คลิปถ่ายอะไรนะครับ
ลูกค้าเอาห้องน้ำก็ได้ เอาเป็นว่าบางอย่างที่กิติพูดไม่หมดบางอย่างที่เขาเปลี่ยนแปลง
สี่สิบ สี่สิบคนก็อย่างนี้ครับยังดีกว่าไม่มีติดตามเลยนะครับ
รายละเอียดบางอย่าง ลูกค้าต้องคุยกับหนึ่งสยามนะครับ
ก็ผมก็
หน้ากว้างห้า
ถ่ายเรื่อยๆครับ
ลึก
ถ่ายสวนถ่ายอะไรไปถ่ายพ่อถ่ายแม่
สี่เมตรห้าสิบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฮะมีหนึ่งห้องนอน
นะครับ ก็
มีหนึ่งห้อง ครัว มีหนึ่งห้องน้ำนะมีหนึ่งห้องน้ำนี่คือด้านข้างนะ
ก็ลง ใน
หลังคามุงด้วย
ลงหมดครับทั้ง
กระเบื้อง นะกระเบื้องเกรดเอ
ช่อง
นี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านในนิดหนึ่ง
Facebook
นะเห็นไหมท่านผู้ชมดูนะสวยสวยฝาเปียบ
ไอ้ YouTube TikTok ลงหมดเลยนะครับ
เสาเสาหลอกนะที่เห็นคือเสาหลอก
ก็ติดตามกันด้วยนะครับ
เดี๋ยวเพื่อนๆเข้าใจผิดนะเสาหลอกเสาหลอกคือของจริงยังไม่ใส่เข้าไป
จะได้มี มีแรงทำครับ ก็
นะครับ สูงต่ำคุยกับหนึ่งสยาม
ดูไม่ดูก็ผมจะทำครับก็ทำไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเบื่อ
นะครับสูงต่ำคุยกับหนึ่งสยามได้ เดี๋ยวเราไปดูด้านในฮะ
ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาพูดว่าดีใจครับมีคนติดตามมา
บ้านหลังนี้นะครับ ทรงบ้านหยางหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่นะน่าจะใช่นะ
ติดตามช่องผมมาสี่สิบ คนก็
น่าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านใน
ติดตามเรื่อยๆนะครับจะได้ถ่ายได้มีแรงถ่ายนะครับ
นะ หน้าต่างเป็นบานวีโก้นะครับเป็นบานวีโก้
แต่วันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรครับ ก็
นี่บันไดเนี่ยคือเขายังไม่ได้ใส่ไว้
ดูคลิปเก่าๆที่ผมถ่ายนะครับก็ถ่ายได้เรื่องไม่ได้เรื่องก็
นะครับ แต่ว่าเสร็จพร้อมส่งแล้วนะพร้อมส่ง ผมขึ้นบันไดหลอกอยู่
คอมเมนต์มากันนะครับก็
บันได อลูมิเนียมอยู่อย่าว่าผมนะอาจจะมีมุมกล้องบางครั้งนะอาจจะเป๋ไปบ้างเพราะว่า
ขอบคุณครับที่ติดตาม สี่สิบ หรือจะ ติดตามแค่นี้หรือจะมีติดตาม
ทุลักทุเลเออนะครับ นี่คือห้องนอน
เรื่อยๆผมก็ดีใจครับ จะได้ทำคลิปต่อๆไปครับก็
อ่าสามเมตรคูณห้าเมตรนะครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ
บ้านนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ
สวัสดีครับ
ลึกทั้งหมดสี่เมตร